สวัสดีครับทุกคนมาเบิ่ง การเลี้ยงงัวทุกคน เลี้ยงงัวเทิงเขานะ เพิ่นเอ็ดคอกแบบนี้เลยนะเบิ่ง แล้วทางนั้นมันเป็นหน้าผาเอ็ดคอกผมนึกว่าเอ็ด นี่อย่างเนาะแล้วก็ ไอ อย่างก็เล้าเขาเจ้าก็อยู่ทางฝั่งนี้เลยอยู่ทางหน้าผาบ่เลยอยู่หน้าเฮือน นะครับบ่ได้อยู่ในเฮือนเลยเราเลี้ยงกันไปเลยจนสุดทาง นะครับเบิ่ง งัว เอางัวเข้าคอกแบบนี้เลยแล้วก็ป้อนคอออกมา กินหญ้านะครับเพิ่นก็ไปเกี่ยวหญ้าคาให้กิน โอ้โห สุดยอดนวัตกรรมนะครับคอกงัวอย่างดีนะเบิ่งกระเบื้องนะครับมุงหลังคาแล้วมันยังเป็น
ตัวละคอกเลยนะ
กระเบื้องแบบไม้ตัวละคอกอีกต่างหากทุกคนแบบ ป่าแบบเป็นแบบเลี้ยงแบบขุนเลยคล้ายๆขุนเนาะว่าน่าจะตัวใหญ่กว่าที่เราเคยเห็นเนาะถ้าเป็นงัวลาวจริงๆมันบ่ได้ใหญ่ปานนี้เลย นี่ทุกคน เนาะมันขึ้นมาได้หรือจังไง
ตัวยอ
นี่ ให้เบิ่งนะครับให้เบิ่งบรรยากาศ นะคอกงัว เบิ่งสังกะสีเลยอย่างดีแล้วก็เอาหญ้ามาให้กินนะครับแล้วก็ ป้อนหัวออกมาเบิ่ง <laughs> เป็นนวัตกรรมที่ อยู่บ้านเราบ่เคยเห็นแน่นอนนะครับครั้งแรกเหมือนกันที่เห็นแบบนี้นะครับถือว่าเป็นแบบ สิ่งก่อสร้างที่สุดยอดจริงๆนะครับทุกคนพามาเบิ่งประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อแล้วทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย